สวัสดีค่ะ นี่นะคะ จากช่องนินิน in Myanmar นินินเชียงตุงค่ะ ตอนนี้กำลังพาคุณยายไปนั่งรอในรถหกล้อนะคะ เพื่อที่จะขึ้นไปพระธาตุอินแขวนค่ะ รถคันหนึ่งเนี่ยเขาอนุญาตให้นั่ง ยี่สิบห้า คนนะคะ เราก็ต้องรอให้คนเต็มอะเนาะรถถึงจะออก แต่ถ้าเรารอไม่ไหวนะคะ เราก็สามารถเหมารถทั้งคันขึ้นไปบนภูเขาได้เนาะซึ่งคันหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณแสนห้าสองแสนเนี่ยแหละนี่จำไม่ได้ค่ะ แต่ถ้าเรานั่งรวมก็คนละ ห้าพัน จัดค่ะ ซ้ายมือมีศูนย์ปฏิบัติธรรมด้วยนะคะ ระหว่างทางก็เจอน้ำตกเยอะเลยค่ะ พอมาถึงจุดนี้นะคะ ก็ต้องจอดรถรอให้เจ้าหน้าที่เขาส่งสัญญาณก่อนว่าขึ้นไปได้หรือขึ้นไปไม่ได้ เพราะเริ่มจากตรงนี้เนี่ยจะถนนจะเป็นวันเวแล้วค่ะ นี่มีน้ำตกตลอดทางเลยค่ะ เขาไม่อนุญาตให้เอารถส่วนตัวเราขึ้นไปนะคะ คือต้องไปเปลี่ยนขึ้นรถหกล้อไปเนาะ แล้วก็ทางจะโค้งหักศอกตลอดทางเลยค่ะ นั่งรถหกล้อข้ามผ่านภูเขา สามสิบสาม ลูกค่ะ ระยะทางอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตรนะคะ แต่เนื่องจากว่าถนนนะเนาะขึ้นเขาลงเขาแล้วหักศอกตลอดทางเนาะ ก็ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า นาทีค่ะ บางคนเขาชอบแบบ trekking อย่างนี้นะคะ ก็มาเดิน trekking ขึ้นพระธาตุอินแขวนก็มีค่ะ เป็นกลุ่มหนุ่มๆสาวๆอย่างเงี้ยเนาะ หรือบางทีนะคะก็เป็นชาวบ้านแถบชนบทที่มีความเชื่อกันว่าถ้าเดินขึ้นไปเนี่ยจะได้บุญเยอะกว่าเนาะ อันนี้คือเป็นความเชื่อของเขานะคะ ถ้านี้คิดก็คืออาจจะแบบเออเหมือนทดลองฝึกฝนความอดทนอย่างนี้หรือเปล่าคะ ขันติบารมีอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นที่กระเช้านะคะ รถเขาก็จะมาแวะจอดเนาะ ใครอยากจะนั่งกระเช้าขึ้นไปก็สามารถนั่งจากตรงนี้ขึ้นไปได้นะคะ ราคาเท่าไหร่จำไม่ได้ละ เกาหลีเขามาสร้างค่ะเกาหลีได้รับสัมปทานแล้วก็มาสร้างเนาะ ส่วนถ้าเราไม่นั่งกระเช้านะคะ เราก็นั่งรถขึ้นไปถึงบนเขาได้เลยค่ะพอใกล้จะถึงบนยอดเขานี่ทางโค้งนี่เป็น Double S เลยนะคะ คือ Triple S เลยเนาะ S S S กี่ตรบก็ไม่รู้นะคะ ก็มาถึงข้างบนแล้วนี่ค่ะ ถ้านั่งกระเช้าก็จะมาลงที่อาคารซ้ายมือนี้นะคะ รถก็จะไปจอดด้านหน้าตรงนั้นเลยส่วนซ้ายมือที่เป็นถนนลงไปเนี่ยเป็นถนนเก่าค่ะ ที่สมัยก่อนเสลี่ยงเขาแบกหามนักท่องเที่ยวขึ้นมาก็ใช้ถนนเส้นนี้เนาะถ้าท่านไหนนั่งกระเช้ามาก็จะต้องมาลงที่นี่นะคะ ส่วนรถนะคะก็จอดด้านหน้ากระเช้าเลยค่ะ หลังจากลงจากรถแล้วนะคะ เราจะต้องเดินไปอีกประมาณหนึ่งกิโลค่ะ ถึงจะถึงบนพระธาตุอินแขวนค่ะ ถ้าท่านไหนเดินไม่ไหวก็สามารถใช้บริการเสลี่ยงได้ค่ะ
နဲ့တင်ပေးလိုက်ဒီမှာလေဟိုတယ်နဲ့ ဝနာဝနာ
ဒီမှာဝေးကြမှာခုနဘာလုံးတော့ရမှာ
อามีนางเตะอ่ะ เออ มาซีปุ๊มาซีปุ๊
มากี่รอบกี่รอบคุณยายก็จะนั่งเสลี่ยงตลอดนะคะ แต่รอบเนี้ยคุณยายมาแก้บนนะคะ ก็เลยไม่นั่งเสลี่ยงเนาะ ตั้งใจจะเดินจากจุดลงรถเนี่ยขึ้นไปถึงบนพระธาตุอินแขวนและจะขึ้นไปสามครั้งค่ะ นี่เสลี่ยงเขาก็ยังตามอยู่เรื่อยๆนะคะ ราคาก็ จะ ทยอยลดลงลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ
ขายโทร <laughs>
จากจุดลงรถนะคะ เราก็ต้องผ่านหมู่บ้านของชาวบ้านเนาะ ขายของของกินอย่างนี้ก็เยอะ ของที่ระลึกอย่างนี้ก็เยอะมากเลยค่ะ ถ้าเป็นชาวต่างชาตินะคะ จะต้องมาจ่ายค่าเข้าชมที่อาคารด้านซ้ายมือที่มีธงชาติอะค่ะ จะต้องไปจ่ายค่าเข้าชมที่ตรงนั้นค่ะ ซ้ายมือก็แม่ค้าเขาก็ขายลอดช่องค่ะ
มองและซอง
พอเราผ่านจุดจ่ายค่าเข้าชมแล้วนะคะ ซ้ายมือก็เป็นโรงแรมที่เราพักค่ะ เราเก็บกระเป๋าไว้แล้วก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้ากันก่อน ค่อยขึ้นไปไหว้พระรอบแรกค่ะ
อืม
สองข้างทางก็มีขายของเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ถ้าเราเจอสิงห์สองตัวนะคะ คือทางเข้าวัดเนาะ ก็คือเขตบริเวณวัดแล้วนั่นเองนะคะ ถ้าเราเจอสิงห์สองตัวนี่อันนี้เจอลูกแมวก่อนนะคะ น่ารักมากเลย เราก็ต้องถอดรองเท้าและถุงเท้า ฝากไว้นะคะ หรือถ้าท่านไหนไม่อยากฝากก็สามารถเอาใส่ใน ถุงผ้าแล้วก็หิ้วไปได้ ซ้ายมือคือเด็กๆนักเรียนนะคะ หิ้วปิ่นโตกับรองเท้าของตัวเองกลับมาจากโรงเรียนกันเนาะ น่ารักมากเลยค่ะ อันนี้คือองค์จำลองก่อน ก่อนที่จะถึงข้างบนค่ะ
ตัวနာမည်ဘယ်လိုခေါ်လဲ พิวมา พิวมา โอ้ พิวมา เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ่า
ก่อนจะไปถึงพระธาตุนะคะ ทางด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นคลินิกนะคะ เผื่อท่านไหนแบบไม่สบายหรืออะไรก็มาขอยาได้นะคะ แล้วก็นี่องค์พระธาตุอินแขวนองค์จริงค่ะ ส่วนอันนี้คุณป้าแกไปขายขนมกลับมาเนาะ นี่ชอบก็เลยถ่ายไว้สำหรับคนท้องถิ่นนะคะ ถ้าท่านไหนที่ไม่อยากพักที่โรงแรมเนาะ เพราะค่าโรงแรมมันคืนนึงก็ ก็ สองสามพัน บาทเนาะ ฉะนั้นนะคะเราก็สามารถ ไปพักที่เต็นท์เนี่ยค่ะ เต็นท์ข้างหน้านี้ที่รัฐบาลเขากั้นไว้ให้ ที่ทางวัดเขากั้นไว้ให้ได้ หรือจะไปขอพักในวัดนะคะ อันนี้คือวัดนะคะ สีทองทองเนาะ อาคารในวัดก็ได้นะคะ แล้วก็รอบๆนั้นเนี่ยก็จะมีเป็นเกสต์เฮาส์อย่างเงี้ยให้พักเยอะนะคะ ตรงนี้เราก็จะเห็นชาวบ้านเขาเนาะ เอาเสื่อเตรียมหมอน เอ่อ ตะกร้าใส่กับข้าวอะไรมากินกัน เสร็จแล้วก็ตอนกลางคืนก็จะนอนกันตรงนี้แหละนะคะ
ผ่าผ่าพันโคมหังลี มาไก่ว่าหังลีเอาไล่โคโลเนี่ยมันหังดี อันไหนของอาหอม เฮ้อ เฮ้อ เฮ้อเออ ไม่แอลกาบ อืมไปแอลกาบ มันกันสึกมด
အကျော်စားမမေကာညမောင်းဘူးလေ။
ไหว้พระเสร็จรอบแรกแล้วก็ออกประตูที่อยู่ทางด้านตรงข้างหน้าองค์พระธาตุมานะคะ ก็จะเจอตลาดนะคะที่เขาขายของกินกันเนาะแบบของกินท้องถิ่นนะคะที่เป็นข้าวเหนียวเป็นปลาทอดกุ้งทอดเอ่อแล้วก็ข้าวโพดปิ้งย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเยอะเลยเขามีที่เช่าให้ชาร์จแบตด้วยนะคะเพราะว่าถ้าสมมติเราไม่ได้พักในเกสต์เฮาส์หรือโรงแรมอย่างเงี้ย ถ้าแบตโทรศัพท์เราหมดเนี้ยเราก็สามารถไปขอเช่าเขาเรียกเช่าใช่ไหมก็คือไปขอชาร์จที่ร้านเขาก็จะคิดเงินตามเป็นชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีร้านขายของเยอะมากเลยค่ะหลังจากเดินตลาดแล้วก็เข้าไปในเขตวัดอีกรอบหนึ่งไปไหว้พระธาตุอินแขวนรอบที่สองค่ะหลังจากนั้นนะคะพรุ่งนี้เช้าๆแต่งเป็นชุดไทยเขินเพื่อที่จะขึ้นไปไหว้พระธาตุอินแขวนอีกรอบหนึ่งค่ะ
คือมาสมมติเนาะ นั่งแล้ว
หลังจากไหว้พระธาตุอินแขวนรอบที่สามตอนเช้าแล้วนะคะขากลับก็กลับทางเดิมค่ะไปขึ้นรถที่ตรงจุดเดิมที่ลงเมื่อวานนะคะอ่าซ้ายขวาเนาะผ่านหมู่บ้านอีกก็จะมีชาวบ้านเขาเอาผักผลไม้ขอโทษค่ะผักปลาอย่างเงี้ยมาขายกันเนาะเยอะเลยค่ะ หลังจากนั้นก็นั่งรถหกล้อลงเหมือนเดิมค่ะขาลงนี่ไวหน่อยนึงค่ะประมาณสามสิบนาทีเองค่ะก็คลิปนี้นะคะ ขึ้นไปกราบไหว้นมัสการองค์พระธาตุอินแขวนหนึ่งในห้ามหาปูชาสถานจิตวิญญาณของชาวเมียนมาทุกคนค่ะเอามาให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะก็คลิปนี้จะขอตัวลาแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องนินนินอินเมียนมานินนินเชียงตุงด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้เราสองคนพี่น้องในการทำคลิปต่อไปได้เรื่อยๆเนาะลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ